สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ที่ น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไอดีไลน์ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ล่างนะ ไปกดติดตามกันได้นะครับ ฝากกันด้วยทั้ง สอง ลิงก์เลยนะครับ โอเค มาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องราวของ Manchester United เรานะครับ เรื่องแรกนะครับมี การเล่นข่าวกันออกมาจาก Daily Mail นะครับนะก็ Daily Mail เนี่ยเป็นสื่ออังกฤษนะครับเล่นข่าวกันออกมานะครับ ซึ่ง โยงไปที่กรณีของปอล ป็อกบานะครับที่มีปัญหาเรื่องของอนาคตนะครับที่ยังไม่ชัดเจน หลังจากที่ เอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะอย่างเมโน ไรโอล่าเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์อะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งหลังจากที่ Manchester United เนี่ยกลับมาจากเยอรมัน แล้วก็ตกรอบ ยู ซี แอล เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็กลับมาที่สนามซ้อมนะครับ จากนั้นเนี่ยโซชาเนี่ยนะครับมีการรายงานกันออกมานะว่าโซชา ได้มีการเรียกป็อกบาเนี่ยไปคุยเป็นการส่วนตัวทันทีนะครับ แล้วก็ มีการเปิดอกพูดคุยกันแบบลูกผู้ชายจากใจเลยนะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้าตัวด้วยว่าต้องการ ย้ายออกหรือต้องการอยู่กับทีมต่อไป คือความต้องการของทางนักเตะนะครับ ว่าต้องการอะไรอย่างไรนะฮะเกี่ยวกับอนาคต รวมทั้ง พฤติกรรมของมิโนไดโอราซึ่งเป็นเอเย่นต์ของป็อกบาด้วยนะครับว่า มีคำอธิบายอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยก็ได้บทสรุปกันออกมานะครับ ก็คือ แมนยูเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะรั้งให้ป็อกบาอยู่กับทีมต่อไปแบบระยะสั้นไปก่อน ก็คือใช้ออปชันนั่นแหละ ซึ่งสกายบอบอกว่า มีเรื่องของการพูดคุยกันไปแล้วก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ แต่ว่า Daily Mail บอกว่ากำลังพูดคุยแล้วก็จะขยายออปชันเพิ่มเติมอีกสักปีหนึ่งนะครับ แล้วก็สองเนี่ยก็คือมีการพูดคุยกันว่าป็อกบาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย คุณต้องทุ่มเทนะครับให้กับทีม ในช่วงโปรแกรมที่เหลือนะครับจนจบฤดูกาลอย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องทุ่มเทก่อน ถ้าเกิดคุณอยากย้าย คอยไปย้ายในช่วงตลาดซื้อขายช่วงมกราคม หรือว่าในช่วงซัมเมอร์ก็ว่ากันตามแต่นะครับ แต่ว่าโปรแกรมที่เหลือคุณต้องเต็มที่ก่อนก่อนที่จะย้ายไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สามก็คือทางโซชาเนี่ย ให้ป็อกบาเนี่ยไปคุยนะครับกับทางมิโดไรโอราให้หยุดสัมภาษณ์เชิงลบพาดพิงสโมสรได้แล้ว นะ นั่นคือสามข้อที่ว่ากันว่าทั้งโซชาแล้วก็ป็อกบามีการพูดคุยกันแล้วก็ได้บทสรุปตามนี้นะครับ ซึ่งป็อกบาเนี่ยถ้าเกิดย้ายออกจากทีมเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมไหนหนักสุดนะฮะก็ต้องเป็นยูเวนตุสอยู่แล้วณเวลานี้ครับ แล้วก็ยังมี Real Madrid ที่ตามมานะครับซึ่งสองทีมนี้หนักสุดละ นอกเหนือจากนั้นมันมีไหมมันก็มีครับแต่ว่าข่าวมันมาแบบมามาไปไปมากกว่า นะครับก็รอดูกันเพราะว่ายูเวนตุสเพิ่งมีข่าวมาเหมือนกันนะครับว่าเตรียมที่จะเอาดิบาล่าเนี่ยมาแลกเปลี่ยน กับทางป็อกบาในช่วงมกราคมหรือ อย่างช้าที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า นั่นคือรายงานกันออกมานะครับทั้งหมดนี้นะฮะก็ รอดูการเกี่ยวกับอนาคตของป็อกบานะครับแล้วก็เกี่ยวกับผลงานด้วยนะครับหลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วตามรายงานจาก Daily Mail นะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือรายงานทั้งหมดที่ผมสรุปมานะครับ ทีนี้มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือจาก โรมาโน่นะครับ tier หนึ่งเลยนะฮะที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าความน่าเชื่อถือสูงแค่ไหนนะครับ ซึ่งโรมาโน่บอกว่า ถ้าเกิดแมนยูจะปล่อยป็อกบาจริงๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดรอบไหนเนี่ยแมนยูจะไม่ยอมอ่อนข้อหรือว่าไม่ยอมลดราคาค่าตัวป็อกบาอย่างแน่นอนนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาต้องได้กำไรหรือว่าราคามันต้องไม่ขาดทุนนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีใช่ไหมครับว่าราคามันต้องอยู่ในระดับแบบเก้าสิบล้านปอนด์อัพนะครับนั่นคือสิ่งที่โรมาโน่การันตีว่าแมนยูจะไม่อ่อนข้อนะครับถึงแม้ว่า ไรโอล่าจะมาป่วนอย่างไรนะครับป็อกบาจะงองแงอย่างไรแต่ว่าต้องมาในราคาที่พิเศษสุดๆนะครับถึงจะยอมปล่อยแบบง่ายๆนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่โรมาโน่ยืนยันชัดเจนออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยูเวนตุสเนี่ยเคยที่จะยื่นทางมิเลมเปนิสนะฮะแล้วก็ดักลาสคอสตาให้กับแมนยูไว้พิจารณาก่อนหน้านั้นมาแล้วนะครับนะในตลาดรอบที่แล้วนะครับแต่ว่าแมนยูบอกปฏิเสธไปนะครับ ซึ่งมันก็มีนอกเหนือจากนั้นด้วยจากหลายๆสื่อเล่นกันออกมาเนาะอาจจะเป็นพวกดีบัลล่านะครับพวกอีกหลายคนอ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะนักเตะของทางยูเว่เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ราย ที่หลายๆสื่อในอังกฤษเคาะกันออกมาแต่ว่าสำหรับโรมาโน่เนี่ยบอกว่ามีสองรายที่ ยูเว่ยื่นมาให้แต่ว่าแมนยูบอกปัดไปนะครับเหมือนกับแมนยูต้องการในเรื่องของค่าตัวเท่านั้นนะครับเรื่องของเม็ดเงินราคาเต็มเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของปอล ป็อกบาที่เอามาฝากกันนะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวบทสัมภาษณ์เชิงแนะนำของโอเว่นฮาร์กรีฟนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของทางแมนยูแล้วก็ซิตี้ด้วย นะครับก็ออกมาแนะนำแมนยูนะครับว่าแมนยูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องแต่งตั้งตำแหน่ง Director of Football นะครับเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับอย่างเช่นเรื่องราวของนักเตะย้ายเข้าย้ายออกเนี่ยนะครับคือตำแหน่งนี้ก็จะมีหน้าที่เข้ามาเป็นตัวกลางหรือว่า เขาจะมีความถนัดเกี่ยวกับหน้าที่แบบนี้นะครับหรือบางสโมสรอาจจะใช้ Director of Football อีกทิศทางหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าแมนยูจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่ง Director of Football ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลเข้ามาแทนที่เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับโลกของฟุตบอลเลยนะครับ ซึ่งโอเวนฮากิฟเนี่ยได้มีการแนะนำหนึ่งรายชื่อนะครับก็คือลาฟลังนิกนะฮะซึ่งลังนิกเนี่ยนะครับเคยเป็น คนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาก่อนแล้วนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นในยุคของมูรินโญ่หนักสุดนะครับนี่คือตัวเลือกที่เหมาะสมนะฮะเพราะว่า ลาฟลังนิกเนี่ยมีประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็โปรไฟล์ของเขาเนี่ยเอาเด่นๆนะที่มีการค้นพบนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างเช่นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับซาดิโอมาเน่โจชัวคิมมิดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกหลายคนเลยนะครับนี่คือสิ่งที่โอเวนฮาร์กรีฟเนี่ยให้สัมภาษณ์เชิงแนะนำกันออกมานะครับว่าจำเป็นจริงๆที่แมนยูต้องแต่งตั้งตำแหน่งนี้โดยด่วนนะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับอย่างเช่นเอาง่ายนะกรณีของป็อกบาเนี่ยบางทีถ้าเกิดเรามี director เก่งๆเนี่ยเราอาจจะมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันต้องให้โอเล่แล้วก็คนที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลมากพออย่างพวกเอสพวก บอร์ดระดับสูงของทางแมนยูอ่ะมาเคลียร์มันก็เลยวุ่นวายอยู่แบบนี้ด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่มีการเล่นข่าวมาจากเจมี่แจ็กสันนะครับของ The Guardian นะครับก็เป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษนะครับก็มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยยังไว้วางใจการทำหน้าที่ของโอเลกุนนาร์โซชาต่อไปนะครับถึงแม้ว่าโซชาจะพาทีมล้มเหลวในศึก ยู ซี แอล ในช่วงซีซั่นใหม่ก็ตามหรือว่าซีซั่นนี้ก็ตามก็คือแพ้เอเบเลซิกแล้วก็ตกรอบมาเล่นในศึกยูโรป้าแทนนะครับแต่ว่า สถิติหรือว่าอัตราการชนะของโอเล่จากร้อยกว่าเกมเนี่ยนะครับมันก็ยังถือว่าเกินครึ่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับอัตราการชนะของโอเล่พาทีมชนะของโอเล่เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นรองเพียงโชเซ่ มูรินโญ่ครับมูรินโญ่เนี่ยคุมทีมหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเกมเนี่ยนะครับก็มีอัตราการพาทีมชนะอยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็ ทางเดวิดมอยนะครับก็ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลุยส์ฟานกาวเนี่ยประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการคุมทีมที่ผ่านมานะครับก็สำหรับโอเล่อย่างที่ผมบอกกันไปนะครับก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับมันเกินครึ่งนิดเดียวนะครับก็เหมือนกับว่าหายใจแบบไม่ทั่วท้องแล้วนะครับคือพลาดอีกนิดหนึ่งไม่ได้ครับถ้าพลาดอีกนิดหนึ่งแล้วก็เปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยมันลดลงมา ในระดับแบบ ห้าสิบ สี่สิบ เนี่ยก็ ทางสโมสรอาจจะพิจารณาเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายก็ได้นะนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเขายังไว้ใจนะครับเพราะว่าอัตราการชนะยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แบบว่าดีซเบอร์นะก็คือระดับกลางๆแล้วกันนะครับยังพอถูๆได้ถ่ายไปได้นะฮะแล้วก็ยังเชื่อใจโอเล่เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือการเล่นข่าวมาจากเดอะการ์เดียน แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับมีการเล่นข่าว gossip กันออกมาจาก Daily Mail นะครับ Daily Mail เนี่ยได้มีการรายงานออกมานะครับว่ามี สี่ ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะที่ได้มีการส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มบริออนแบลลี่ครับปีกตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับในเกมที่ผ่านมานะครับซึ่งมี สี่ ทีมดังกล่าวเนี่ยมีอาร์เซนอล ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ เอเวอร์ตัน แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะฮะเป็น สี่ ทีมหลักๆในอังกฤษแต่ว่านอกเหนือจากนั้นมีไหมก็มีพวกบาเยิร์นมิวนิกนะครับยังมีอินเตอร์มิลาน เปแอสเชก็ให้ความสนใจแล้วก็มีการส่งแมวมองไปสองฟอร์มเช่นเดียวกันด้วย ซึ่งทางเรออนเบลลี่เนี่ยเคยเป็นเป้าหมายของทางแมนยูมาแล้วนะครับแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เรออนเบลลี่กับแมนยูเนี่ยข่าวมันหายไปนะครับเนื่องจากว่านักเตะเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือซีซั่นใหม่เนี่ยกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมามีข่าวเชื่อมโยงเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ติดตามมาดูครับอาจจะเป็นตัวเลือกในช่วงมกราคมก็ได้เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แรงอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเคเรนทิปเปียนะครับเคเรนทิปเปียเนี่ยแบ็คขวาของทางแอตมาดริดนะครับแล้วก็เป็นอดีตนักเตะของท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนะฮะที่เพิ่งมีข่าวออกมาจากเทเลกราฟเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับว่าแมนยูให้ความสนใจ ล่าสุดสกายปอร์ตก็มีการรายงานเน้นย้ำกันออกมานะครับว่าจริงๆแล้วแมนยูให้ความสนใจจริงครับแต่ว่าแมนยูไม่ได้กำหนดว่าจะดึงตัวเคเรนทิปเปีย เข้ามาสู่ทีมในช่วงไหนหรือว่าจะมีการเจรจาแบบจริงจังในช่วงไหน ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงมกราคมหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ากันแน่นะครับซัมเมอร์หรือว่าจบฤดูกาลนี้นะครับหรือช่วงไหนกันแน่ยังไม่มีใครทราบแต่ที่ชัดเจนก็คือแมนยูให้ความสนใจเท่านั้นเอง นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับที่จะเอามาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมในตำแหน่งแบ็คขวาที่วันบิซาก้าคนเดียวมันก็ไม่ไหวอะนะครับฟอร์สเบนซ่าก็อนาคต ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเบนนอนวิลเลียมเองที่เล่นได้ก็ ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของฟอร์มการเล่นถูกไหมครับดาโลก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาแมนยูอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าไปอยู่เอซีมิลานเนี่ยมิลานก็ต้องการเซ็นถาวรอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูจะมองหาแบ็คขวารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทิปเปียเนี่ยที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจเพราะว่าเขามีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วด้วยนะครับเคยเล่นในอังกฤษมาหลายเกมนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันไม่เยอะไงค่าใช้จ่ายสัญญาเหลือ ไม่กี่ปีนะครับสัญญาเหลือน้อยกับทางแอตมาดริดด้วยเพราะฉะนั้นค่าชดเชยค่าเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยมันไม่แพงอยู่แล้วนะครับก็ดึงมาใช้งานแบบระยะสั้นมาเป็น backup ให้กับวันบิซาก้าก็ยังดีนะครับนะโอเคนี่คือเรื่องราวของเคเรนทิปเปียนะครับที่มีรายงานกันออกมาแต่ว่ายังไม่ชัดเจนจริงๆนะครับบางทีอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ที่แมนยูให้ความสนใจเพิ่มเติมกันไป แล้วก็เรื่องราวของทางดีนเฮนเดอร์สันนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับเดวิดซีแมนนะครับอดีตผู้รักษาประตูชื่อดังนะฮะของทีมชาติอังกฤษนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับให้สัมภาษณ์ออกโรงแนะนำผู้รักษาประตูรุ่นน้องร่วมชาตินี่แหละนะครับว่าให้ตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด โดยด่วนเลยนะครับเพื่อหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอซึ่ง การที่ดีโน่ได้โอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องดีต่อเจ้าตัวด้วยก็คือถ้าเกิดเขาอยากเป็นมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษ มันก็เป็นการการันตีด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการโชว์ผลงานให้กับเกเรตเซาเกตได้เห็นด้วยแต่ถ้าเกิดทางดีโน่มานั่งอยู่เป็นมือสองให้กับแมนยูแบบนี้นะครับผลเสียมันก็ตามมาก็คือทีมชาติอังกฤษก็ มันอาจจะไม่ได้ติดทุกครั้งก็ได้นะครับหรืออาจจะโดนตัดรายชื่อออกไปก็ได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเสียดายฝีมือของดีโน่ครับที่ต้องมานั่งสำรองทั้งที่ ฝีมือต่างๆเนี่ยเขาสามารถเบียดเป็นมือหนึ่งได้เลยนะครับนั่นคือมุมมองของทางเดวิดซีแมนที่ให้สัมภาษณ์กันออกมานะครับก็ต้องออกไปหาโอกาสแบบสม่ำเสมอดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องราวของเดียโก้ฟอร์ลานนะครับก็เป็นอดีตศูนย์หน้าของทางแมนยูครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของฟากุนโดเปเยสตรีนะฮะซึ่งฟอร์ลานก็เป็นคนคุ้นเคยของเปเยสตรีอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ เรื่องของโอกาสการลงเล่นของฟากุนโดนั่นแหละเพราะว่าฟากุนโดยังไม่ได้รับโอกาสกับทีมชุดแรกเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ไปเล่นให้กับชุดเยาวชนซะเป็นส่วนใหญ่ชุดไม่เกินยี่สิบสามปีซะเป็นส่วนใหญ่หลังๆเนี่ยก็เห็นว่าเริ่มมีการทำประตูได้แล้วนะครับผลงานเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มปรับตัวได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปซึ่งฟอร์ลันบอกว่าเขามั่นใจครับว่าฟากุนโดเปเยสตี้เนี่ยจะมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนยูในช่วงซีซั่นนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะ มีการเซ็นสัญญาไปร่วมทีมแมนยูเนี่ยโอเล่ก็ได้มีการเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับฟอร์ลันไปแล้วหลายต่อหลายเรื่องนะครับแล้วก็ทิศทางของการใช้งานของฟากุนโดเนี่ยคือฟอร์ลันบอกว่าตอนที่คุยกันเนี่ยทางแมนยูหรือว่าทางโอเล่เนี่ยชี้แจงอย่างชัดเจนครับว่าจะไม่ด่วนใช้ดาวรุ่งรายนี้นะครับจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับนะฮะนะโดยที่แบบจะมาเร่งใช้ก็มันก็ยังไม่ใช่ถึงเวลานะครับมันต้องรอไปก่อนเพราะฉะนั้นฟอร์ลันเนี่ยเขาก็เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าต้องค่อยๆเติบโตค่อยๆพัฒนากันต่อไปพอถึงเวลาเดี๋ยวก็ได้เห็นฟอร์มกันเองนั่นแหละนะครับซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปครับใครที่ติดตามข่าวสารในชุดยี่สิบสามปีเนี่ยฮะชุดไม่เกินยี่สิบสามปีเนี่ยน่าจะได้รู้ข่าวกันดีอยู่แล้วว่าฟากุนโดเริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยนะครับก็ ถือว่ามีข่าวดีเล็กน้อยนะเกี่ยวกับก่อนเกมที่เราจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในสุดสัปดาห์นี้นะฮะซึ่งเป๊ปเนี่ยให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่าทางกุนอาเกโรเนี่ยนะครับอาเกโรเนี่ยไม่น่าจะพร้อมนะครับในเกมที่เราจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่รู้นะว่าเป็นการให้สัมภาษณ์แบบหลอกๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือ ทางอาเกโรเนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่มันก็มีโอกาสลงได้เหมือนกันนะครับซึ่งหลายๆสื่อในอังกฤษก็มีการแบบเล่นคำด้วยนะว่าบางทีเป๊ปอาจจะหลอกก็ได้นะครับ คือบอกว่าไม่พร้อมแต่ว่าพอถึงเวลาอาจจะลงเล่นเป็นตัวจริงเลยถึงขั้นนั้นก็มีเหมือนกันนะครับก็รอดูก่อนเกมกันไปนะครับว่าเขาจะพร้อมไหมนะฮะ แล้วก็เรื่องราวของเซอร์คิโอโรเมโรครับมีรายงานล่าสุดนะครับเรื่องของการย้ายทีมเกี่ยวกับผู้รักษาประตูวัยสามสิบสามปีรายนี้ของเรานะฮะซึ่งตอนนี้ก็หลายๆทีมในยุโรปให้ความสนใจนะครับหลักๆเนี่ยนะฮะในอังกฤษนะก็มีคริสตัลพาเลซมีเอเวอร์ตันแหละนะครับแล้วก็มีนิวคาสเซิลแต่ว่า มีอีกหนึ่งทีมนะครับที่เป็นม้ามืดเหมือนกันก็คือทีมจากสหรัฐอเมริกาของเดวิดเบคแฮมอย่างอินเตอร์ไมอามี่นะครับไหนจะมีโมนาโกจากทางฝรั่งเศสนะครับยังมีหลายๆทีมใน ลีกอิตาลีด้วยนะครับในสเปนก็ให้ความสนใจด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูเนื้อหอมนะฮะอีกคนหนึ่งนะครับของทางแมนยูที่หลายๆทีมตามจีบนะครับซึ่งราคาค่าตัวเนี่ยอาจจะไม่เยอะครับประมาณสองล้านปอนด์นะครับก็ถือว่ามีโอกาสย้ายสูงแล้วนะครับสำหรับโรเมโรในช่วงมกราคมนี้ฮะ สำหรับเรื่องราวของจาดอนซานโชกันหน่อยนะครับก็มีรายงานกันออกมานะครับเป็นข่าว gossip กันนะฮะ ก็คือจาดอนซานโชเนี่ยนะครับมี รายงานกันออกมาว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับจาดอนซานโชอีกครั้งในช่วงมกราคมนี้ฮะแต่ว่าราคาก็ยังเท่าเดิมนะประมาณหนึ่งร้อยกว่าล้านปอนด์อัพครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนยูเห็น เรื่องของการเปิดโอกาสแบบนี้นะครับก็อาจจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งก็ได้แต่ว่าก็อย่างที่ว่ากันไปครับถ้าเกิดแมนยูไม่ยอมจ่ายในราคานี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องยากกันต่อไปแล้วก็เรามาปิดท้ายกันดีกว่าครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันนะครับในช่วงห้าเกมหลังจากนี้ฮะจะมีอะไรดุเดือดกันบ้างครับโปรแกรมหลังจากนี้ห้าเกมนะครับก็ มีโปรแกรมที่เราจะพบกับซิตี้นี่แหละนะครับในวันที่สิบสองใช่ไหมครับสิบเอ็ด สิบสองนี่แหละนะครับแล้วก็มีไปเยือนเชฟฟิลด์นะครับแล้วก็เจอลีดยูไนเต็ดในบ้านนะครับรวมทั้งไปเยือนเอเวอร์ตันแล้วก็ไปเยือนเลสเตอร์ถือว่าโปรแกรมก็พอสมควรนะนะครับพอสมควรเลยนะครับไม่ได้แบบเบาๆนะนะครับเอาอย่างแรกเนี่ยเราเจอซิตี้ก่อนนะครับเอาให้รอดไปก่อนในเกมพบกับซิตี้เนี่ยนะฮะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับหยิบยกมาพูดถึงกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ